หกนาฬิกาสิบห้านาทีอย่างที่บอกว่ายิ่งขุดยิ่งเจอจริงๆคุณผู้ชมฮะ แล้วตอนนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
ครับ
หนัก หนักจริงๆอย่างที่บุรีรัมย์เนี่ย
อ่า
ค่ะ
ร้อยกว่าลูกอ่ะ
ฮะ
นายสมันสายบุตร แม่นที่ลูกบ่แตกทุกคนน่ะ
นี่ไงตอนสแกนหากันอยู่เลยคุณผู้ชมฮะใช้เครื่องตรวจจับเนี่ยวีดวีดวีดเนี่ยนะ
น่ากลัวนะ
โอ้
เออมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
แล้วมันถามว่าใช่พื้นที่ทางการทหารเหรอก็ไม่ใช่
เออ
นี่เป็นสวนยางบ้างเป็นไร่อ้อยของคนที่เขาอยู่แถวนั้นบ้างคุณผู้ชมไร่มันอะไรแบบนี้ที่ระเบิดจากฝั่งกัมพูชามันมาตกแล้วก็โดนฝังอุดอยู่ในดินอยู่แบบนี้ครับเป็นจุดที่ค้นหายากฮะตรงนี้คุณผู้ชมฮะคือมันมีแถวป่าชุมชนแล้วก็แหล่งน้ำด้วยนะจุดนั่นแหละที่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าหายากก็เลยยังหาได้ไม่ครบครับ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอย่างนายสมเวียน พี่สมเวียนเนี่ยบอกตอนนี้ ชาวบ้านเขาออกไปดูตามไร่ตามนาของตัวเองโดยเฉพาะสวนยางอะนะ เป็นพื้นที่ที่เจอลูกจรวดจากกัมพูชาตกมามากที่สุดเลย ยิ่งขุดยิ่งค้นก็ยิ่งเจอมีทั้งที่ระเบิดสมบูรณ์แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดลูก
อืม ครับ
แต่ยังไม่ระเบิดยังไม่แตกเนี่ยอีกห้าลูกครับเดี๋ยวต้องประสาน อี โอ ดี มาเก็บกู้ทำลาย พอตกบ่ายเมื่อวาน
ครับ
เจ้าหน้าที่ชุดเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ที แม็ก ครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็เร่งดำเนินการเคลื่อนย้ายไอ้ห้าลูกกับพี่ห้าลูกที่มันยังไม่แตกนั่นน่ะ
อ่าอ่า
แล้วจากการตรวจสอบนะพบว่ามีทั้งกระสุนปืนใหญ่มีกระสุนจากเครื่องยิงลูกระเบิดก็เลยต้องเอาออกจากสวนยางพาราไปยังพื้นที่ปลอดภัยด้วยความระมัดระวังครับนี่เอาใส่ลังโฟมไว้แบบนี้แล้วก็รองด้วยด้วยดินด้วยทรายอะนะโอ้พี่พี่พี่ค่อยๆยกค่อยๆยกนะ
เออๆโอ้การเคลื่อนย้ายนี่ก็ต้องไอ้นั่นสุดๆเหมือนกันนะ
โอ้ใช่เราลุ้นแทนคือพี่เขาคงรู้วิธีอยู่แล้วล่ะ
เออ ใช่
เนี่ยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยฮะ
ฝังฝังครับฝัง เบาครับเบา เบาตรงไหนวะนะ ได้ไหมเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไร เอาเอาตัวนี้เอาตัวเอาเอาตัวนี้ยาวไม่เป็นไร ได้ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกด้วยว่าก่อนหน้านี้ชุด
อ่า
อี โอ ดี กับ ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติของไทยก็คือ ที แม็ก เนี่ยมาตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็ทำการ safety หัวชนวนไว้แล้วหัวชนวนไว้แล้วนะเพื่อความปลอดภัยพอมาวันนี้ก็เอาละสมควรแก่เวลาเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ครับแล้วต้องเร่งดำเนินการให้รวดเร็วที่สุดจะได้คืนพื้นที่ทางการเกษตรให้กับชาวบ้านได้ครับ
อืม บุรีรัมย์เท่าไหร่นะครับที่เจอแล้ว
ร้อย
ร้อยหกสิบป่ะ
ร้อยหกสิบได้
ที่ศรีเกตก็ร้อยบวกครับแล้วก็น่าจะบวกอีกเพราะว่าตอนนี้โอ้โห
โอ้
คนเขากำลังเริ่มกลับไปเข้าเลือกสวนไร่นาใช่ไหม
อ๋อ
ไปเจอ นี่ครับ อี โอ ดี ของตชดที่ ยี่สิบสอง เข้าเก็บกู้แล้วก็ทำลายมีกระสุนปืนใหญ่ขนาดร้อยมิลลิเมตรฮะของเขมร
อืม
มันตกใส่เนี่ยตกใส่เลือกสวนไร่นาของเราเนี่ยชาวบ้านที่ศรีสะเกษเนี่ยไอ้แบบนี้ไอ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 ้นักการทูตเมื่อต้นข่าวมันไม่มาดูบ้างอะ
เออ
ฮะไอ้นักการทูตเขมรที่ไปขอตังค์อะ แม่ พันตำรวจโทจารุบุตรเลืองศรีนะครับรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดตชดยี่สิบสองระบุว่า หลังจากหยุดยิงยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็เริ่มทำงานเริ่มตรวจสอบกันเลยนะครับตามบ้านของประชาชน ในศรีสะเกษเฉพาะในศรีสะเกษ เจอกระสุนปืนใหญ่เจอจรวด อาร์ พี จี เจอจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับมากกว่าร้อยจุดแล้วคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็วัตถุระเบิดนะครับที่เจอเนี่ยมีทั้งที่ทำงานสมบูรณ์อ่ะอันนี้ก็เก็บซากอันนี้พอจะสบายใจได้ และทำงานยังไม่สมบูรณ์ รวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามลูกครับแล้วเชื่อว่ายังมีอีกเพียบเพราะตอนนี้ชาวบ้านเพื่อจะกลับจากศูนย์พักพิงใช่ไหมแล้วเริ่มเข้าไปสำรวจบ้านเรือนตัวเองอ่ะนะครับเพิ่งจะเข้าสวนเข้านากันอ่ะ ขณะนี้สามารถเคลียร์พื้นที่ไปได้แล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหทำงานกันหนักจริงๆเก่งจริงๆนะนะฮะอุปสรรคที่เจอคืออะไรอ่ะคือไอ้หัวกระสุนปืนใหญ่เนี่ย
ครับ
มันไปซ่อนอยู่ตามแบบเมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนบุรีรัมย์อย่างไอ้พวกกองใบไม้อ่ะ
อืม
กองใบไม้เนี่ยเดินก็ต้องระวังสิครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วพอพอรู้ว่าอยู่ตรงไหนต้องค่อยๆกันขุดแบบนี้ นอกจากพื้นที่เกษตรแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยังได้รับแจ้งบอกว่าโอ้ยไม่ได้ตกเฉพาะในสวนในนาหรอกมาดูบ้านฉันนี่นี่ครับบ้านเขา บ้านของพี่มนตรีสมปานอายุสี่สิบห้าปีครับท่านเป็นอดีตทหารพรานนะแล้วก็ท่านน่ะพิการขาขาขวานะครับเคยเป็นนักรบไง เคยเป็นนักรบโอ้โหแล้วบ้านนี้เล่าน่ากลัวคุณผู้ชมมาฟังนะโดยเฉพาะคนชายแดนนะอย่าเด็ดขาดเลยนะ เขาบอกว่าไอ้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่มาตกที่บ้านเขานะมันเป็นจรวดที่ระเบิดแล้วแต่น่ากลัว ระเบิดแล้วแต่ยังทำงานไม่สมบูรณ์แปลว่าอะไรดอม
เอา แปลว่ามันอาจระเบิดได้อีกเหรอ
นี่ไงมันจะระเบิดอีกไงนะครับแล้วบ้านพังไปแล้วรู้ไหมตอนเจอเป็นยังไงที่เบิร์ตบอกน่ากลัวลูกชายแก
โอ้
คุณผู้ชมลูกชายแกนะครับตอนเย็นเจ็ดมกราคมเหล็กอะไรอ่ะ คือไม่เคยเห็นไง เฮ้ยเหล็กอะไรเหล็กอะไรปัก
อ๋อ แปลกตา
ปักเออปักดินอยู่รู้ไหมทำไง ไปเอามือดึง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ ไปเอามือดึงคุณผู้ชมครับพ่อมาเห็นปั๊บพ่อเป็นอดีตทหารนี่ตกใจฮะเฮ้ยอย่างนั้นได้ไงลูกอย่าไปจับนี่ไงนี่อันเนี้ยนะครับคือคนไม่เคยเห็นก็ไม่รู้หรอกนะเออมันอะไรนะนึกว่าคงแบบว่าบ้านพังนะเศษซากกระเด็นมา
โอ้ ครับ
นี่แหละครับก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบและเก็บกู้ทำลายเอ้าอย่านะ เห็นอะไรอ่ะไม่ต้องไปสงสัยช่วงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะครับเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลแปลกหูแปลกตาเป็นเศษเหล็กเศษอะไรเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับนะแล้วอย่าเข้าไปใกล้อย่าไปจับเด็ดขาดนะครับเบิร์ตเป็นห่วงครับ
ครับ
ยังย้ำอยู่นะว่าถ้าเจออย่าจับให้รีบแจ้ง
อ่า
ใช่
เป็นห่วงจริงๆ
อืม
แล้วเนี่ยพอเล่าข่าวไปเนี่ยทั้งที่บุรีรัมย์ที่ศรีสะเกษถ้าเกิดจะบอกว่าน้ำแข็งหาข่าวพี่เบิร์ตจะแซวอีก
อ่า
เออ
แต่ว่าอันนี้ให้ดูเลยที่ตราดเขาก็ต้องไปเก็บกู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าอะไร
โอ้ตาดตาดก็เยอะหรอ
อืม
เอออี
โอ
โอ ดี ข้องกองทัพเรือเขาต้องไปเคลียร์ไอ้พวกกระสุนปืนใหญ่
อ่าอ่านี่
ตรงบ้านชำรากในสวนผลไม้
โอ้นี่ริมถนนเลยนะเฮ้ย
ดูสิ เอากรวยไปตั้ง
เออนะไง
แล้วก็มีเหมือนกับเส้น police line จะได้กันโซนกันพื้นที่คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่กรมสรรพาวุธทหารเรือร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกองทัพเรือแล้วก็หน่วยเก็บกู้ระเบิด
โอ้
อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดตราดเข้าเก็บกู้กระสุนปืนใหญ่ค่ะนี่คือที่หนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่นะกันพื้นที่ห้ามเข้าใกล้นะขอเลยพื้นที่สามร้อยเมตรตรงนี้ผู้นำชุมชนก็บอกว่าเนี่ยชาวสวนใครที่แบบว่าจะไปทำสวนหยุดก่อนขอเคลียร์พื้นที่ก่อนจะได้ปลอดภัยจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะหลุมระเบิดเนี่ยมันฝังอยู่ใต้ถนนคอนกรีตความลึกสักสามเมตรได้ทหารเองก็ต้องเอาแบ็คโฮอ่ะแบ็คโฮเล็กกันนะคะ
อืม
มาขุดเปิดหลุมระเบิดสักสองชั่วโมงนี่นี่คันเหลืองๆคันนั้นนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงกว่า
ครับ
เจออะไรบ้าง เจอสะเก็ดระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรยิงมาจากฝั่งเขมรโอ้โหคุณผู้ชมดูเขาขุดไปดิ
อืม
ความลึกเห็นไหมกับตัวคนที่ลงไปอ่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดที่สองห่างออกไปสักห้าร้อยเมตรเจอหลุมระเบิดโอ้โหที่อยู่ข้างๆต้นทุเรียนค่ะ
อืม
แบ็คโฮไปขุดอีกแล้วขุดลงไปอีกลึกอีกสามเมตร เจอสะเก็ดระเบิดเป็นสิบชิ้นสามชิ้นนะนะเอามาประกอบเข้าด้วยกันได้เพราะฉะนั้นก็เลยใช้อุปกรณ์วัดเส้นผ่านศูนย์กลางปรากฏว่านี่คือกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรเจ้าของสวนอย่างพี่มานิตนาคีรันเนี่ยเล่าให้ฟังเลยนะไอ้วันที่กระสุนปืนใหญ่มาตกลงในสวนเนี่ยกลับเข้ามาที่สวนตั้งใจจะรดน้ำต้นทุเรียน
อืม
เพราะว่าอพยพไปอยู่ที่อื่นตามที่เจ้าหน้าที่บอกไง
ครับ
ตอนเปิดน้ำอ่ะได้ยินเสียงระเบิดมันดังข้ามหัวแล้วก็เงียบ พอเดินไปรดน้ำเอ้าไอ้ที่มันดังข้ามหัวแล้วเงียบมามันไม่บึ้มอ่ะมันมาตกลงในสวนนี่นาอุ้ยไม่อยู่แล้วออกดีกว่ากลัว
โอ้นี่ขุดอย่างลึกเลยนะ
ใช่ก็ลึกแบบสามเมตรอะพี่
ตอนนั้นผมกำลังจะเปิดน้ำ
อืม
คนนี่ลงไปข้างล่างแบบนั้นนะคะ
ประตูแรกพอดี แล้วมันยิงมาผ่านหัวผมมาพอดี ผ่านหัวผมมาพอดีแล้ว ผมก็ฟังมันไม่ระเบิดอะเงียบปิ๊บไปเลย
ครับ
ผมรดน้ำไปรดน้ำมาอ้าวมันมาโผล่ตรงนี้
อืม
ดินมันมูนมูนมูนอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมก็เลยกลัวผมก็เลยกลับบ้านเลย
แล้วตอนนั้นที่เขาให้อพยพทำไมไม่ไม่อพยพไป
ผมอพยพไปแล้วแต่ผมกลับมารดน้ำไงเพราะว่าเพราะว่าใจเวลารดน้ำพอดี
อ๋อ ครับ
ผมมาวันนั้นประมาณวันที่สิบห้าผมมาตอนเช้าถึงประมาณหกโมงอ่ะ
ครับ
หกโมงผมเปิดประตูแรกมันผ่านหัวผมมาพอดีเลยวุด ผมก็ ว่ามันตกตรงไหนไม่รู้ผมฟังมันก็ไม่ระเบิดอ่ะ
แล้วเราทำไงวะ คุณผู้ชมคะ
ตอนนั้นผมกำลังจะเปิดน้ำ
นี่ไงมันตกตรงไหนไม่รู้ผมฟังมันก็ไม่ระเบิด
ประตูแรกพอดี
อ๋อ
เออแล้วพอมารดน้ำแล้วถึงเจอเนี่ยค่ะ
มันยิงมาผ่านหัวผมมาพอดี
ครับ
ส่วนทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สามโอ้ที่นี่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ
ฟังมันไม่ระเบิดอ่ะ
ผู้ใหญ่ณพัชรา
ปิ๊บเลย ผมรด
รัตนวาน
แล้วถูกจับโดยอีโอ
ก็บอกว่าจากการสำรวจพื้นที่เนี่ยนะหมู่บ้านหนองรีเนี่ยมีระเบิดของฝ่ายเขมรที่ยิงมาแล้วก็มาตกอยู่อย่างน้อยเนี่ยยี่สิบแปดหลุม
ดีของ เจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ อี โอดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะคะช่วยกัน ก็พบว่าแตกข้างในเรียบร้อยแล้วลูกปืนแตกเรียบร้อยแล้ว
ไม่แน่ใจ ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่าเ
ก็อีกจุดในสวนทุเรียน
อืม
พราะว่ามันอาจจะมีแล้วชาวบ้านก็ยังไม่เจอก็เลยยังไม่ได้แจ้ง
นายมานิมาศพิรัน ก็พบว่า แตกเช่นกัน
หรือบางส่วนมันอาจจะตกลงไปในบ่อน้ำแล้วเลยเน้นย้ำไงว่าลูกบ้านทุกคนไปสำรวจพื้นที่สวนพื้นที่ไร่พื้นที่นาของตัวเองนะ
ก็เจ้าหน้าที่จะ เพราะว่ามันไม่มีร่องรอยการแตกแต่มันแตกด้านใน ไม่มีร่องรอยว่าอยู่ข้างใน
ถ้าเจอร่องรอยกระสุนเจอหลุมที่มันแปลกๆที่มันประหลาดประหลาด
เพราะว่าที่อื่นๆจุดอื่นก็แตกกระจาย ก็เลยไม่มั่นใจแต่
อืม
อย่าทำอะไรเอง
ว่าว่ามันคงจะไม่แตก
ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดค่ะ
ถือว่าโชคดีว่า
ครับ
แตกข้างในก็ดีเพราะช่วงนี้ไม่อยากให้
จากตราดในมาสระแก้วคุณผู้ชมถ้าย้อนไปไอ้ตอนปะทะรอบสองช่วงธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
กองกำลังบูรพากับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาก็มีคำสั่งให้อพยพชาวบ้านหลายอำเภอใช่ไหมคุณผู้ชมฮะแต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้เขามีแปลงผัก
อืม
เขาก็เป็นห่วง เขาเล่าให้ฟังเลยตอนนั้นเขาแอบกลับมามาดูแปลงผักตัวเองนี่แหละ
นี่ไง
โอ้โหคุณผู้ชมโดนฝั่งกัมพูชายิงถล่มเอาต้องหนีตายอ่ะมุดท่อน้ำเลยแต่ตอนนี้โอเคกลับเข้ามาได้แล้วครับ
อ่า
ทีมข่าวก็เลยได้ไปคุยกับเขาที่สวนผักในบ้านหนองจานหมู่สามอำเภอโคกสูงเจอกับพี่สุรัตน์อายุหกสิบกับเมียเขากำลังช่วยกันพรวนดินดูแลสวนผักอยู่ เพราะว่าตอนที่มีเหตุปะทะตอนธันวาคมเนี่ยเขาไม่ได้มาดูแปลงผักเลยฮะ พี่สุรัตน์เขาบอกเขาเป็นเกษตรกรปลูกผักหลายชนิดนะอ่าเบิร์ดน้ำแข็งดอมอยากได้อะไรล่ะ
อ่ะ
ผักกาดขาวนะมีกวางตุ้งก็มีนะ พวกแตงถั่วผักชีได้หมดเออจะเอาไปโรยหน้าที่ไหนไม่ล่ะผักชีล่ะ
โอ้ อ่าอ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องครับครับ
อ๋อครับ เนี่ยพี่ลงทุนลงแรงไปเยอะยังไม่ทันได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเลย
โอ้
มาเจอคำสั่งอพยพออกจากพื้นที่ไปซะก่อน
ฮะฮะ
แต่วันนั้นเนี่ยพี่นะเบิร์ต
ครับ
พี่นะน้ำแข็งพี่นะดอมห่วงแปลงผักมาก
โอ้
กลัวว่า
นี่ไง
เราปลูกผักเนี่ยมันขาดน้ำไม่ได้
โอ้เนี่ยพริกมะนาวอ๋อ
เออมีมะนาวด้วย
ครับ
มันขาดน้ำไม่ได้มันต้องรดน้ำ
โอ้เนี่ย
พี่กับเมียก็ย่องย่อง
แม่
ย่องกลับเข้ามา
ครับ
ก็ก็รู้แหละมันเป็นการขัดคำสั่งอพยพเขาอะแต่ทำไงได้แหละก็ต้องกลับเข้ามารดน้ำมาพรวนดิน ไอตอนพี่รดน้ำอยู่ด้วยนะ
มุดเข้านี่เลยเหรอ
มีกระสุนปืน
เข้าไปได้ไงมันเล็กนิดเดียว
ของเครื่องยิงลูกระเบิดอะจากฝั่งกัมพูชามาตกแถวสวนผักพี่เลยอะ
เออ โอ้นั่นผ้าขนหนูผ้าอะไรยังอยู่เลยน่ะ
พี่เอาไปมุดไว้ตรงนั้นเอาไปซุกไว้ตรงนั้น
โอ้ ครับ
พี่กับเมียวิ่งหาที่หลบภัยแต่รอบบ้านมันเป็นที่นาโล่งๆจะเอาอะไรกำบังได้นี่นี่พี่เห็นนี่ท่อระบายน้ำมุดไปอยู่ในท่อเพื่อเอาชีวิตรอดครับฟังพี่สุรัตน์แกเล่าฮะ
โอ้ ครับ
ไม่เข้าเข้านี่เลยเหรอ
ครับเข้านี่เลย
แล้วเข้าไปได้ไงมันเล็กนิดเดียว ตอนนั้น
เอา เอา มุดเข้าไปเลย
ตกใจเนาะกลัวเนาะ
กลัวตกใจมุดเข้าไปเลย เข้าได้ไม่ได้ก็ต้องเข้าที่รอดก่อนเพราะมันตกใกล้เลย มันหลายลูกแล้ว
มันเล็กนิดเดียวเองเข้าไปได้ไง ไม่เข้าก็ไม่รอดอ่ะ
ไม่เข้า มันผมกลัวเนาะ
อืม นัดที่สี่
โอ้พี่เข้าไปได้ยังไงเนี่ยท่อนิดเดียว
ถึงวิ่งมุดเข้านี่เลยเหรอ
อ๋อ
พี่สุรัตน์บอกว่าหลัง
เข้าไปได้ไงมันเล็กนิดเดียว
เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยที่มันมีกระสุนปืนคอของกัมพูชามาตกแกมุดเลยฮะมุดท่อเลยแล้วตัดสินใจสร้างบังเกอร์หลบภัยไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
กลัวเนาะ
เพื่อรองรับหากเกิดปะทะขึ้นอีกรอบอย่างไรก็ตามถ้ามีอีกนะหมายถึงมีปะทะกันอีกนะ พี่สุรัตน์ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยครับให้อัดให้เต็มที่เลยจัดการให้เต็มที่เลย
อ๋อ
ฝั่งนู้นน่ะจะได้ไม่ต้องมาเหยียบย่ำแผ่นดินเราอีกแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว
เออ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดชาวบ้านเขาบอกว่า ถ้ายิงกันอีกอะ ไม่ออกนะ ไม่ออกแล้วจะทำบังเกอร์แบบแบบพอทำได้ก่อนนี่ครับบ้านนี้ทำแล้วอยู่สระแก้ว
อ๋อ โอ้ ครับ
พี่พานุวัฒน์รัตนวันครับอายุสามสิบแปดปีเป็นคนโคกสูงสระแก้วเอานักข่าวมาดูนี่ผมทำบังเกอร์เองแล้วนะครับคือเอาแบบเรียบง่ายนะครับเผื่อมีการปะทะก็จะหลบที่นี่ก่อนคือออกไปทันทีไม่ไหวนะ เนี่ยครับบังเกอร์เนี่ยเขาขุดลึกไปสองเมตรนะแล้วเดี๋ยวจะเอาแผ่นปูนนะครับมาเสริมความแข็งแรงนี่ขุดมาหกวันแล้วเนี่ยนะก็เหลือปักเสาปูนแล้วก็เอาแผ่นปูนนะครับมาเสริมอย่างที่ว่า พี่เขาเล่าต่อว่าไอ้ตอนสู้กันปะทะกันเนี่ยธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ไปศูนย์พักพิงนะนะครับเป็นห่วงบ้านแล้วหมาเลี้ยงเป็นสิบกว่าตัวน่ะนะครับพอหยุดยิงปั๊บก็เลยคิดว่าถ้าปะทะอีกนะก็จะติดตามข่าวสารนะเพราะว่า ไอ้เขมรมันยังยั่วยุอยู่เนี่ยโอกาสมันมีสูงเหลือเกินพี่แล้วพี่ทำเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่ายในการทำบังเกอร์เนี่ย สี่พัน ห้าพัน แล้วครับณเวลานี้นะนี่ก็แกยืนชี้อยู่นะครับเพราะว่าใช้วิธีขุดดินไงแล้วเสริมปูนไงยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่เคยคิดหรอกว่าจะเกิดเหตุแบบเนี้ยก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นี่คือชีวิตชาวบ้านชายแดนครับนี่สระแก้วครับ